ยยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวาหนังจะตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราทะโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสักเพปติทิตาไมาหังมันทะเกเต มุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเลสัมภคุณากโรหะทะเยเมอ,อนุโรอะนุททรุตโทสาลีปุโตจะทักกิเนโกทันโยปฏิภาคัสมิงโคโคโมคล,ลาโนจะวามะเก ทักกิเนสารวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากัสโปจม,มหานาโมอะอุภาสุงวามะโสตะเกสะเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมาลกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสัยหังวะทะเนจิตตังปฏิทาสิคุณากาโรปุนโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัจ,จะอิเมชาตานาราเนติลกามะเมสะสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตาวนโนชินโนระสา ชะรันตาศีระเตเชนะอังคุมังเคสุสัตธิตาตะระระตนังปุระโตอาสิทักกิเนเมตาสุตตะกังทะชันคังปัญชะโตอาสีวาเมอังคุริมาการังขันธโมระปะลิตันจอาณาอาณนะาน,านาติตยสุตตะกัง อากาเสชัทนังอาสีเซส,สาปาการะสันติตาทินานาวะสันยุตาสตัมตปากาะระลังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรันนัตุปัถวาเอเซส,สาวินายังยันตุอนันตชิตตเตชะสาสะวะสะโตเมสก,กิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเชลรชิณปัญชระมัตปหิวิหรันตังมหิตเลสัทธาปาเรนตรุงมังสเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโคชิน,น,า,นะชนานุพาเวนะชิตุปันทโวธรธัมนานุภาเวนะชิตาลิสังโค สังคานุภาเวนะชิตันตายาโยสันธรรมานุภาวะปาริโตจะรามิจิณปัญชลรพหุงสหสัส พาหุงสหะสัมภามินินิตสาวนุนันทางคีรีเมฆารังอุทิตโคระตะเสนมะรังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมามังคารานิมะราติเลก,กัมะพิยุนะตะสพังรันติงโครัมปนาภวะกะมกะ,ะยก ทยัยักขังขันทีสุทันทวิชินาชิตาวามุนิมโทตันเตชาสาภวะตุเตชัยมาคารานินาราคิริงคาชาวรังอาติมันตะภู ตังทาวันคิจาก,กมาสนีวสุทารุณันตัมเมตัมภูเสกวิธินาชิตาวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยม,มาคารานิอุคิตาขาดขมัตติหัตทสุทารุนันตันทาวันติโยชนะปังคุริมาระวันตังอินทีปีสังขตมโนชิตาวามุนิ โทตันเตชสาภวตุเตยชยมาคารานิกันตวานากันธมุทลังอิวิอิวคัมพีนียาจิตายะทะพุทธวจนังชนกายามัน เตสันเตนโสมวิธินาชิตาวามุนิโธตันเตชะสาพวตุเตชยมาคารานิสัตจังวิหายามติสัจกวาทเกตุวาทาปิโรปิตามานังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตาวามุนิโธตัน เตชะสาภวตุเตชยมาคารานินันโทปาัาถภูชังวิภูชังมาหิตทิงบุญเตนะเทและภูชเคนธมาปยันโตยินทูปะเทสวิทินาชิตาวามุนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิทุคาหาทีที่ผูชเคนสุทันทหัด พังพราม,มังวิสูที่ชุติมิทิพก,กาพิยนาญานาคเทนวิทินาชิตาวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตตคาถาโยวาจโนทินทิเนสารเตมาตันทีหิตตวานนกะวิวิธานิจุปันทวานิโม ขังสุขขังอธิคเมยานโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายาสะระปานินางปูเรตวาปารมีสัม ปาลมีสัพพันโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวันเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยะูมเรัก,กยานังนันทิวัตนโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังขาเรอปาราชิตตปั ลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสะพระพุทธานางอาคัมปันโตปะมทติสุนักขันตังสุมังคารังสุปปาตังสุหูทิตังสุขโนสุโมหุโตจัสุยทั้งพรหมจาริสุปะทากีนังกายกะมังวาจกรมมังปะทากีนังปะทากีนัง มนุกรมมังปณีทิเตปทาคินาปทาคานานิกันตวานารพันตันเทปัฏฐานีภาวะตุสาพมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนัสธาสุทีภวันตุเตภาวตุสาพมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนั สัทสุธีพระวันตุเตพระวตุสาพมังคารังละขันตุสาปเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสัทสุธีพระวันตุเตย,ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปมะเลโพธิมะเลตะหิงตะหิงตาธรรมมาตาเนนะพระวันตุปูชิตา สุทิงกะโรเตนะวิหารมันตะเลเทราจามัตนานวากาจะพิขวโวสารามิกาธานะปฏิอุป,ปาสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสาราสัมปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชราภูชาเยปิจะอัถฐสัมพวา สังเสธชาตาอัอพอะภะวูปปาติกานิตนิยากิตนิยานิกังธรรมะวารางปฏิจะเตสัพเพปิทุกขันสก,กโรทุสังขยังตถาตุงจีรังสตังธรรมโมมัทธธรรมมัทะราจะขุปร,รา สังโคโหตุสมังโควะอัายะจหิตายะจะอัมเหลักขตุสัมพุทธสัมธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุญเยยยมะธรรมเมอริยัปะเวทิเตปะสัมโนปะสันโนโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทา รังปะเวชันตโตกาเลเทโวปวาส,สตวาุวุธิภาวุธิภาวายสันตานางสามิททางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมณราชาโนปะชังรักขันตุสัพทา ทุกขันปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโลโสกัดปัตตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปันติสัตสิทธิยาทานังทะทันตุสัตสันทายะสี สีรังรักขันตุสพัพพทาพระวานาภิรตาโหติโหตุคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระรัตัตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันตุพันธามิสัพพโซโหตุสัพพังสุมังขรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะโสทีหหนตุนิรันตรัโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีหหนตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสทีหหนตุนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตยด้วยการด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญย่อดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด